สวัสดีครับเมื่อวานแอดมินทำคลิปเรื่องรัสเซียจัดการ mig29 ของยูเครนไป2ลำแล้วแอดมินอธิบายเหตุผลว่าทำไมยูเครนใช้ mig29 มากกว่า su27 และแอดมินเอาภาพ su27 จอดเทียบกับ mig29 มาให้ดูนะครับซึ่งผู้ชมบางคนเพิ่งรู้ว่า mig29 เล็กกว่า su27 เยอะมากไม่เคยรู้มาก่อนคิดว่าเครื่องบินรบจะลำเท่ากันหรือว่าเล็กใหญ่กว่ากันนิดหน่อยไม่คิดว่ามันจะต่างกันมากถึงขนาดนี้เครื่องบินรบก็จะมี3รุ่นใหญ่ๆนะครับก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ประโยชน์ก็แตกต่างกันออกไปทางฝั่งของตะวันตกเครื่องบินรบขนาดเล็กอันนี้ไม่นับเครื่องบินฝึกนะครับก็จะมี F-16 f35 ขนาดกลางก็จะมี fa18 Super Hornet Rafale Typhoon ใหญ่ขึ้นมากว่า F-16 นิดหน่อยส่วนขนาดใหญ่ก็จะมี F-15 Eagle แล้วก็ F22 Raptor แล้วกิฟเพนล่ะกิฟเพนเล็กกว่า F-16 นะครับตะวันตกถือว่าเป็นเครื่องบินฝึกหรือว่าเครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้นไม่นับเป็นเครื่องบินรบแบบเต็มตัวแม้ว่าสวีเดนจะพยายามอัปเกรดแต่ว่าตะวันตกไม่ได้มาสนใจกิฟเพน ต่อให้อุปกรณ์ของกิฟเพนนี่ค่อนข้างดีแต่ว่าสมรรถนะไม่ได้ด้อยกว่า F-16 ตัวเล็กเยอะสหรัฐอังกฤษก็ขายอุปกรณ์ให้กับสวีเดนเพื่อเอาไปผลิตกิฟเพนแต่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ด้อยกว่าที่สหรัฐกับอังกฤษใช้อยู่แล้วอังกฤษเอากิฟเพนไปเป็นเครื่องบินฝึกบินแต่ว่าเอาไปไม่มากนะครับส่วนสหรัฐไม่มาสนใจกิฟเพนแม้แต่เอาไปเป็นเครื่องบินฝึกบินสหรัฐก็ไม่เอานะครับเพราะว่าระบบการบินของกิฟเพนไม่เข้ากับระบบของสหรัฐเพราะว่าเครื่องบินของสหรัฐไม่มีขนาดหรือว่าปีกขนาดเล็กด้านหน้ากิฟเพนมันเล็กไปสมบุกสมบันนี่ไม่ได้ ส่วนรัสเซียเครื่องบินขนาดเล็กก็คือ mig21 ซึ่งรัสเซียนี่ปลดประจำการไปแล้วเครื่องบินขนาดกลางก็คือ mig29 ซึ่งรัสเซียก็ปลดไม่ใช้แต่ว่ามีประจำการในกองทัพอากาศนิดหน่อยเอาไว้ฝึกบินนะครับส่วน mig35 อันนี้ก็เป็นเครื่องบินขนาดกลางเช่นกันรัสเซียประจำการแค่6ลำเท่านั้นแล้วก็ไม่เอามารบด้วย mig29 แล้วก็ mig35 มันมีข้อบกพร่องอยู่อันนี้ถ้าอธิบายก็จะยาวไปนะครับส่วนเครื่องบินขนาดใหญ่ก็คือ su27 su30 su33 su34 su35 และก็ su57 อันนี้ล้วนเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่นี้ทั้งสิ้นทำไมรัสเซียเน้นใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ไม่ผลิตเครื่องบินขนาดเล็กขนาดกลางอีกเลยนะครับปัญหาก็มาจากเครื่องยนต์รัสเซียไม่สามารถ downsizing ทำเครื่องยนต์ขนาดเล็กน้ำหนักเบาแต่ว่ามีแรงขับที่ดีได้นะครับ รัสเซียก็จำเป็นต้องทำเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ทำให้โครงสร้างเครื่องบินต้องใหญ่ไปด้วยให้มันสมดุลนะครับรัสเซียออกจากแบบของsu27 นี่ไม่ได้ move on ไม่ได้ก็เอามาพัฒนานิดหน่อยละครับไปเป็น su30 30 33 34 35 แม้แต่ su57 รูปแบบการวางเครื่องยนต์ก็เหมือนกับ su27 เพราะว่าข้อจำกัดเรื่องเครื่องยนต์เครื่องบินของรัสเซียนะครับอาจจะราคาไม่แพงมากนักแต่ว่าเครื่องยนต์ราคาแพงและอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นี้สั้นต้องเปลี่ยนเร็วกว่าของตะวันตกสมมติว่าอายุ airframe ของเครื่องบินหมายถึงอายุการใช้งาน1ชีวิตของเครื่องบินเครื่องบินของสหรัฐอาจเปลี่ยนเครื่องยนต์2ครั้งเครื่องบินของรัสเซียอาจต้องเปลี่ยนถึง 3-4 ครั้งเครื่องยนต์ของรัสเซียอายุการใช้งานประมาณ 6,000 ชั่วโมงนะครับเครื่องยนต์ของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 8,000 ชั่วโมงล่าสุดเครื่องยนต์ของ F-15EX พัฒนาไปเป็น 16,000 ชั่วโมงแล้วนะครับส่วนรัสเซียก็ยังอยู่เหมือนเดิมต่อไปจีนจะแซงรัสเซียเรื่องเครื่องยนต์นะครับ รัสเซียมีแต่เครื่องบินขนาดใหญ่เท่านั้นด้วยความจำเป็นนะครับเครื่องบินขนาดใหญ่มันก็มีประโยชน์ก็คือบินได้สูงบินได้นานพิสัยการบินไกลบรรทุกอาวุธได้เยอะเหมือนกับนกอินทรีแต่ว่ามันมีข้อเสียเปรียบมันบินต่ำๆนี้ไม่ค่อยจะได้มีความเสี่ยงสูงเพราะว่าน้ำหนักเยอะบินช้าก็ไม่ได้แรงยกจะตกนะครับเพราะฉะนั้นซู27 30 33 35 แล้วก็57ทุกตัวถ้าเจอกับสมรภูมิหุบเขาเยอะๆมันเสียเปรียบนะครับเราจึงเห็นว่ายุโรปเอา F-16 ไปดักไว้โดยเฉพาะที่เทือกเขาแอลมียุทธวิธีจัดการโดยเฉพาะรวมถึงระบบป้องกันด้วยเพราะว่า Flanker ทั้งหลายต้องบินสูงอยู่แล้วไม่ว่าเครื่องบินของรัสเซียจะดูคล่องทำท่างูเห่าได้มีแรงขับเวกเตอร์มาช่วยแต่มันก็คล่องบนอากาศกว้างๆแต่ถ้าต้องบินลัดเลาะเทือกเขาซูทั้งหลายไม่โอเคมันใหญ่หนักแล้วก็เลี้ยวยากนะครับดูกรณีของปากีสถานอันนี้เป็นตัวอย่างตอนนั้นโซเวียตส่งเครื่องบินเล็กอย่างsu25เข้ามาแล้วครับมันเป็นหุบเขาสลับซับซ้อนปากีสถานดักเก็บด้วย F-16 ที่มีความเร็วและก็ความคล่องมากกว่าตอนนั้นสหรัฐเข้าไปช่วยทั้งอัฟกาและก็ปากีเครื่องบินของโซเวียตถูกจัดการไป118ลำเฮลิคอปเตอร์333ลำเครื่องบินโซเวียตในตอนนั้นก็จะมีsu22 su25 mig23 ซึ่งเครื่องบินโซเวียตรบในหุบเขาไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีความคล่องนะครับ ส่วนอิสราเอลก็ดักเก็บเครื่องบินของโซเวียตในสมรภูมิที่เป็นหุบเขานี้เช่นกันในยุทธการหุบเขาเบกาอามุมมองของตะวันตกมองว่าเครื่องบินขนาดเล็กนี่สำคัญเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับทำให้คิดถึงปากีสถานที่เชื่อมั่นมั่นใจใน F-16 มากและเชื่อว่าเครื่องบินขนาดเล็กคล่องอย่าง F-16 จะมีประโยชน์มากกว่านะครับไม่ว่าต่อมาสหรัฐจะคว่ำบาตรไปปากีสถานก็ไปเอา JF-17 Thunder มาเพราะรู้ว่าอินเดียไปเอาsu30 MKI มาตัวใหญ่จัดการได้แบบง่ายๆนะครับอันนี้ถ้าตามลักษณะแล้วอินเดียสู้ปากีไม่ได้ถ้าอินเดียเป็นฝ่ายบุกนะครับเพราะว่าต้องไปเจอกับเทือกเขาที่สลับซับซ้อนเครื่องบินอย่างsu30 MKI ตัวใหญ่ก็จะโดนดักเก็บเอาแบบง่ายๆเรื่องนี้อินเดียลองแล้วแค่ส่งsu30ไปใกล้ๆกับปากี ก็โดนปากีล็อกเป้าเอาแบบง่ายๆ สุดท้ายอินเดียต้องเอา su30 MKI ถอยออกมานะครับ แล้วก็ส่ง mig21 ไบซันเข้าไป mig21 ไบซันไม่รอดอยู่ดีนะครับ สรุปแล้วเครื่องบินลำใหญ่มันก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะทำให้อินเดียต้องมีโครงการจัดหาเครื่องบินขนาดกลาง แล้วก็ได้ลาฟามานะครับ และนั่นก็คือเหตุผล และsu30 มันเป็นเครื่องบินสารพัดบทบาทที่ไม่ได้ มันต้องมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนสหรัฐนี่ชัดเจน F-16 เอาไว้ขับไล่รุมจัดการศัตรูในช่วงสั้นๆ F15 F22 คลองน่านฟ้า ปัดกวาดโจมตีเบื้องต้นนะครับ จนมาช่วงหลังที่สหรัฐต้องการเอา F35 มาทดแทนเครื่องบินทุกลำ ก็เถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วครับ ส่วนเครื่องบินขนาดกลางของสหรัฐก็คือ fa18 Super Hornet อันนี้เอาไว้ลงเรือบรรทุกเครื่องบินนี้โดยเฉพาะ Super Hornet เป็นของกองทัพเรือไม่ใช่กองทัพอากาศนะครับ เครื่องบินที่เหมาะในการลงเรือคือไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าพื้นที่บนเรือมีจำกัด รวมถึงที่เก็บด้วย และต้องไม่เล็กเกินไปนะครับ เพราะว่าต้องมีการบรรทุกอาวุธในการโจมตีด้วย จึงต้องมีเครื่องบินขนาดกลาง สหรัฐเคยคิดจะเอา F-15 Eagle มาลงเรือ แต่ว่ามันใหญ่เกินไป คิดจะเอา F-16 มาลงเรือด้วย แต่มันก็เล็กเกินไปนะครับ ส่วนรัสเซียเอาsu33 ไปลงเรือ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ มีปัญหาเยอะ ดีที่เรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียไม่ได้เป็นงานเป็นการในขนาดนั้น su33 ก็แทบไม่ได้ยินชื่อเสียงนะครับ แต่ก็ยังมีsu33 อยู่นะครับ แต่ว่าอยู่แบบเงียบๆ ส่วนจีนเอาแบบของsu27 เอาไปทำเป็น J15 ลงเรือ อันนี้ก็ตกเรือเป็นประจำ เพราะว่ามันตัวใหญ่เกินไป จริงๆ เครื่องบินขนาดกลางมันเหมาะสำหรับลงเรือเท่านั้น อินเดียก็เอาmig29 ไปลงเรือนะครับ ส่วนเครื่องบินขนาดกลางลำอื่นก็จะมี Eurofighter Typhoon Dassault Rafale อันนี้สร้างมาทำไม มันกักกักไปไม่สุดสักทางนะครับ คลองอากาศก็ไม่ดีเท่าเครื่องบินขนาดใหญ่ ขับไล่ก็ไม่ปราดเปรียว ก็สู้ F-16 ไม่ได้ ลาฟาวนี้เข้าใจนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสหวังเอาไปลงเรือบรรทุกเครื่องบิน ส่วนไทฟูนสร้างมาทำไม ลงเรือก็ไม่ได้ หน้าที่ของไทฟูนจริงๆก็คือโจมตีภาคพื้นระยะใกล้ พยายามเอาไปขับไล่ก็พอได้เล็กน้อย ติดที่ความเร็วนะครับ สรุปไทฟูนเป็นเครื่องบินที่ราคาแพงที่มีประโยชน์น้อยที่สุดในทางยุทธวิธีนะครับ เรื่องนี้เชอร์มันนี่ฉุนมาก ไปร่วมลงทุนกับอังกฤษ ขับไล่ก็ไม่ดีโจมตีก็ได้เล็กน้อย ไม่มีใบอนุญาตบรรทุก B61 ด้วย แทบไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิต รัสเซียก็เลยไม่เอาเครื่องบินขนาดกลาง ขอไปสุดกับเครื่องบินขนาดใหญ่ดีกว่านะครับ สหรัฐก็ไม่สร้างเครื่องบินขนาดกลางอีก ไม่เล็กก็ใหญ่ไปเลย ยกเว้น Super Hornet เอาไว้ลงเรือเท่านั้น การสร้างเครื่องบินมีเหตุผลรองรับอยู่แล้ว การเลือกขนาดของเครื่องบินก็มีปัจจัยหลายอย่าง ที่สุดแล้วก็ต้องมียุทธวิธีในการใช้งานนะครับ เอาจุดแข็งมาลบจุดด้อย แล้วก็พยายามไม่ไปในที่ที่ตัวเองเสียเปรียบ อย่างเครื่องบินตัวใหญ่ของรัสเซีย เน้นป้องกันตัวเองมากกว่านะครับ ที่จะเอาไปบุกรุกคนอื่น อย่างแนวป้องกันของยุโรปที่วาง F-16 เป็นด่านหน้า เรื่องนี้คิดมาแล้วนะครับ เครื่องบินแฟลงเกอร์ตัวใหญ่จะผ่านเข้ายุโรปมันยากมาก แน่นอนว่ารัสเซียคงไม่มาหวังกับเครื่องบินในการปะทะกับยุโรปไปหวังกับขีปนาวุธมากกว่านะครับ คลิปนี้แอดมินแค่อยากบอกว่าขนาดของเครื่องบินต่างกัน ความสามารถต่างกัน หน้าที่ก็ต่างกัน และเครื่องบินทุกลำมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อด้อย ได้อย่างเสียอย่าง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับ เครื่องบินทุกลำก็สู้กันได้หมดเลยครับ แต่ว่าจะรอดจะร่วงเหมือนขึ้นอยู่กับสนามรบว่าเป็นแบบไหน ความสามารถเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็นเครื่องบินฝึก แล้วคิดอยากจะเป็นเบอร์ต้นของโลกจะอยู่แนวหน้า อันนี้มันก็เกินไปนะครับ